สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว thitirat thawornpat เลขที่ 22 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววริศราบุรณอุดมเลขที่ 13 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิสราหนุหลงเลขที่ 9 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพีรพัฒน์วงศ์ใจเลขที่ 2 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชาราทองหลวงนามเลขที่ 36 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรวรรณทองยุเลขที่ 31 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายโดยแทนนุชนาเลขที่ 6 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายพิชาติกรณคเลขที่ 4
วันนี้พวกเรากลุ่มโมจิจะมาท่องบทอาขยานกาพย์เห่เรือตอนเห่ชมเรือกระบวนค่ะ ปางเสด็จ ประเวศดาว ชลาลัย ทรงรัตน พิมานชัย กิ่งแก้ว พรังพร้อม พวกพลไกร แหนแห่ เรือ กระบวน ต้นแพรว เพลิดพลิ้ง พายทอง พระเสด็จ โดยแดนชน ทรงเรือตน งามเฉิดฉาย กิ่งแก้ว แพรวพันนาราย พายอ่อนหยัด จับนางนอน นาวา แน่นเป็นขนาด ล้วนรูปสัตว์ แสนยากร เรือริ้ว ทิวธงสลอน สาครลั่น ครั่นครื้นฟอง เรือพุทธ ยุทธนาคหิว ลิ้วลอยมา พาพันพยอง คนพาย กลายพายทอง ร้องโห่เฮ โอเฮ มา ซ้อนมุก มุกสีด้าน เทียมพิมาน ผ่านเมฆา ม่านกรอง ทองรจนา หลังคาแดง แย่งมังกร สมัครชัย ไกลกาบแก้ว แสงแวววับ จับสาคร เรียบเรียง เทียมคู่จร ดังร่อนฟ้า มาแดนดิน สุพรรณหงส์ ทรงผู้ห้อย งามชดช้อย ลอยลังสิน เทียมหงส์ ทรงพรหมินทร์ ลินลาดเลื่อน เตือนตาชม เรือชัย ไว ว่องวิ่ง รวดเร็วจริง ยิ่งอย่างลม เสียงเศร้า เราระดม ห่มไทยเยิน เดินคู่กัน ขอบคุณค่ะ